ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราก็ยังคงอยู่ในประเด็นกรณีของรถบัสนะคะที่เกิดเหตุรถไฟชนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในแง่กฎหมายนะคะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยครอบคลุมไปถึงอะไรบ้างมาพูดคุยกันกับทนายอู๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทนายอู๊ดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขอใช้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ
นะฮะมาคุยเป็นข้อกฎหมายเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็วิทยาทานด้วยเลยแล้วกันจะได้ชัดเจนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว
อย่าง ประจำบ่อยมากอาจารย์
เพียงแต่ว่ามันไม่ดัง
อืม
เวลารถไฟชนกับรถยนต์เนี่ยความเสียหายมันจะเยอะมากนะแต่อันเนี้ยเกิดกับกรณีเป็นรถบัสด้วยก็เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นล่าสุดเนี่ยมีเจ็บไป40นะเสียชีวิต19คนอย่างนี้เนี่ยเวลารถยนต์ชนกับรถไฟเนี่ยใครผิดอาจารย์
รถยนต์ผิด คือรถไฟเนี่ยเขาวิ่งบนรางเขา
อืม
คือเขาได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติรถไฟ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครไปแตะต้องเขาไม่ได้เลยเว้นไว้แต่ว่าเขาจะมีส่วนผิด เช่น
เช่น
มีไม้กั้นไม่กั้น
อืม
มีไฟไม่เปิด
อ๋อ
มีรางเลื่อนที่เป็นประตู
อ่าอ่าอ่า
ทางกั้นเป็นรางเลื่อนไม่เลื่อน
อ่า
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้มีส่วนประมาทต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ประสบภัยด้วย
อืม
แต่กรณีที่ไม่มีที่ผมพูดมาเนี่ยที่เขาเรียกว่าลักผ่าน
อืม ครับ อืมอืม
อืม
ซึ่งตรงไหนก็ได้ผ่านทางรถไฟมันยาวทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
คุณผ่านตรงไหนก็ได้คุณอยากผ่านเดินผ่านเดินผ่านยังได้เลยเดินบนทางรถไฟยังได้เลยกลับบ้านเนี่ยไม่ต้องขึ้นรถไฟเดินไปเลยตามทางรถไฟอ่ะ
อืม
อืม
คุณเดินได้แค่อย่าระวังอย่ารถไฟชนเท่านั้นแหละเขาก็ไม่
อืม
ค่ะ
ได้ว่าเขาไม่ได้ห่วงห้าม
ค่ะ
แต่ถ้ารถไฟไม่มีส่วนผิดทางนี้ไม่ใช่ทางรถไฟรถไฟไม่ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบกันเองแต่ลักษณะรถบัสเนี่ยเขามีประมาณสัก19 คนที่เสียชีวิต
ใช่ฮะ
คนที่เจ็บจะมีเรื่องพระบัญญัติไอ้เกี่ยวรถยนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้ประสบภัยจากรถที่มาเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งกำลังขึ้นค่าชดเชยหรือ ชดใช้ค่าเสียหายอยู่เมื่อวันที่1 เมษายน 2563นี่เอง
ครับ
จากเดิมเนี่ยไม่กี่หมื่นแต่ตอนนี้เป็น
อืม
80,000 ที่เจ็บร่างกายนะ
ค่ะ
อืม
80,000 ส่วนที่เสียชีวิตก็
ครับ
500,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยรถบัสเนี่ยพรบจะไปจ่ายคนที่อยู่บนรถบัสเนี่ย เจ็บคนละไม่เกิน 80,000 บาทและที่ตายไม่เกิน 50,000 บาทเอ้ย 500,000 บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในรถบัสจะต้องไม่รวมกันไม่เกิน10 ล้านบาท
อืม
แล้วก็มีเงินกองทุนประกันสังคมที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ที่คนที่ทำประกันสังคมไว้
ครับก็เสียชีวิตรายละ 50,000 ไอ้ตรงนี้ก็มีส่วนได้
ค่ะ อืม
พรบคุ้มครองผู้ ประสบภัยจากรถก็มีส่วนได้2 และ3ถ้าบุคคลคนนั้นมีประกันชีวิตต่างหาก
ค่ะ อืม
อุบัติเหตุก็จะได้อีกต่างหากแยกกัน
อันนี้ส่วนตัวเขาไม่
อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไร นะฮะ
นี่คือเงินที่จะเยียวยากับ
คือ อันนี้เนี่ยเราพูดถึงกรณีของรถนะคะผู้ที่อยู่ในรถแต่ทีนี้
ครับ
อันนี้อยากทราบส่วนตัวในกรณีของรถไฟบ้างสมมุติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วตัวรถไฟเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยอย่างนี้ใครต้องใช้คะอาจารย์
ครับ ก็ คนขับที่ตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยส่วนมากอาจจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นเฒ่าแก่เนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องไปชดใช้ค่าเสียหายของรถไฟที่
โอ้
เป็นรอยชนที่รถไฟเกิดความเสียหายได้
อืม
อย่างกรณีนี้ที่อาจารย์บอกว่ารถไฟเนี่ยไม่ผิดเพราะเขาวิ่งบนทางของเขา
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะมีรถบัสเนี่ยที่เขาไม่ดู
ครับ
ทีนี้เถ้าแก่เจ้าของ
เจ้าของรถบัสเนี่ยต้องไปชดใช้ค่าเสียหายรถไฟเช่นสมมุติว่ามีรอยบุบ
ต้องไปจ่าย
ค่ะ
ต้องขัดสีต้องพ่นสีใหม่มีรอย ตรงนั้นหักตรงนี้หักในส่วนรถไฟแต่ซึ่งรถไฟเนี่ยมันหักมันบุบเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
แต่มีบุบไม่มีหักแม่งก็เหมือนกันคุณนึกภาพรถถังเนี่ย
อืม
แบบเดียวกันเลยคุณ
ค่ะ
รถเก๋งรถบัสเนี่ย มันก็เหมือนกระป๋องอ่ะ
อืม
แต่ไปชนกับรถถังอย่างเงี้ยชนรถไฟอย่างเงี้ยอะไรมันจะเสียหายมากกว่ากัน
อืม
เจ้าของบริษัทรถบัสต้องจ่ายเงินชดเชยอีกใช่ไหมฮะเพิ่มเติมในส่วนที่พรบคุ้มครอง
ชดเชยด้วย ใช่ ใช่ ใช่และถ้ารถทราบว่ารถบัสเนี่ย
อืม
มีประกันชั้น3 ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เมื่อบริษัทประกันชั้น3ใช้ไอ้กับคู่กรณีไปแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์จะไม่ไล่เบี้ยเอากับผู้ทำผิดถ้าคนขับผิด
อืม
โดนประกันไล่เบี้ยอีกนะ
แล้วงี้คนขับเขาเสียไปด้วย
เสียไปด้วยแล้วก็มรดกมันก็ตกทอดหนี้สินด้วยไม่ใช่แต่แค่ทรัพย์สินมันเป็นหนี้สินก็ต้องตกทอดทายาทถ้ามีทรัพย์มรดกเขามีสิทธิ์แต่ทีนี้เวลาเขาจะดำเนินคดีเขาจะ
อืม
อืม
ไม่เฉพาะแค่คนขับ เจ้าของรถ คนมีกระตังเขาจะไปไล่เบี้ยจากตรงนั้นมากกว่าอันนี้พูดถึงว่าในอนาคตครับ
อ๋อ
อืม
เพราะจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาเรียกอะไรนะคะตัวเขาเรียกใบคนขับรถเนี่ยมีการขาดด้วยใช่ไหมคะขาดใบอนุญาตหรือใบอนุญาตวิ่งรถหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะอาจารย์
ไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องไอ้กฎหมายอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าคุณมีส่วนผิดเนี่ยคุณ
อืม
อืม
ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าคุณไม่ประมาทอย่างนี้ก็ไม่เกิดสมมุติว่าผมขับรถสมมุตินะผมไปถึงผมจอดทางรถไฟ
ค่ะ
อืม
แล้วไล่เด็กรถอ่ะเด็กรถจะมีรถใหญ่ๆอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
หรือไม่ใครก็ได้ไปดูทีที่ซ้ายขวา
มีไหม
ซ้ายขวามันมีรถไฟไหม
อ่า
ไม่มีก็ไปนี่แค่นั้น
อืม
แค่ให้คนสักคนหนึ่งลงไปซึ่งมันก็เบาอยู่แล้วถูกไหมกระโดดก็ได้รถแต่ลงไปดูหน่อยซ้ายขวา
อืม
อืม
ตามรายงานข่าวเขาบอกว่าบนรถบัส
ดูภาพเดี๋ยวไม่ได้ดูเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ เขา บอกว่าในรถเนี่ยเปิดเสียงเพลงดัง
เปิดเพลงดังใช่
มันไม่เกี่ยวว่ามันใช้สายตานี่
อ้าวแต่ว่าอาจจะรบกวนสมาธิหรือเปล่าทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดของรถไฟซึ่งมีการเบรกมาแต่ไกลเนี่ยเป็นระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่านี่เราประมาทเองไง
ค่ะ
อืม
รถไฟก็ไม่เกี่ยวเสียงหวูดเสียงแตรในปกติมันจะเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงธรรมดาคือเสียงแหลมที่มันสามารถที่จะตัดเข้าหูได้เลยอ่ะ
อืม
เขาถึงไม่ให้รถเก๋งมีไอ้ รถที่นิรภัยที่ว่าไม่ได้ยินเสียงไม่มีไงไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงแตร
อืม
อืม
รถไฟเปิดขนาดนี้ผมว่าควรจะได้ยินเพราะว่าเสียงแตรหรือหวูดของรถไฟเนี่ยมันต่างกับเสียงเพลงที่ไพเราะไพเราะนี่มันนะ
อืม
อืม
เสียงมันคนละโทนกันอ่ะ
แต่ปกติเวลาพวกรถบัสเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่เปิดหนังดูก็เปิดเพลงเพื่อให้
ครับ
อืม
คนในรถ entertain นะอาจารย์
บางทีก็ร้องเองเหมือนผมก็เคยไปชิงฉับทัวร์เนี่ยป้องป้องชึ่งอยู่เต็มไปหมดแหละ
ใช่ใช่ ซึ่ง เขาไม่ได้มีกฎหมายบังคับว่าห้ามเปิดเสียงดังเกินเพื่อความปลอดภัยอะไรไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีก็
อืม
มันไปของมันแล้วอ่ะ
จะ entertain จะบันเทิงอะไรก็เต็มที่เลย
เอาแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยโทรศัพท์เขายังไม่ให้รับเลยนะคะ
เพียงแต่ว่าชาว เดินในต่างประเทศของเราไม่เข้มถึงขนาดนั้นอ่ะ
เออ
อืม
เพราะมันความมันมันอยู่ตรงชิงฉับทัวร์นี่แหละ <laughs> ทีนี้มันก็เลยประมาทเกินไอ้คนขับก็ขับบางทีเรื่อยๆอ่ะ
เออ
อืม
คือปกติทางรถไฟเนี่ยโดยหลักของมันคุณต้องหยุดเพื่อให้เด็กลงไปมอง
ค่ะ
หรือไม้กั้นแต่คุณขับเรื่อยผมเห็นภาพเลยมันประมาทมากอันตราย
อืม ครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยผมว่าทางเขาเรียกจุดลักผ่านใ
จุดลักผ่าน
ครับ
ช่ไหมฮะจริงๆมันควรจะมีไม้กั้นทุกที่นะอาจารย์เพื่อความปลอดภัยเอาว่ากันตามแบบตามตรงอ่ะ
อืม
ทางรถไฟเขาอยู่ของเขาเมื่อคุณไม่ขออนุญาตเขาจะไม่จัดการตรงนี้ให้ลองคุณไปขออนุญาตทำทางผ่านสิเขาจะมีคณะกรรมการพิจารณาและเขาจะจัดเรื่องไม้กั้นไม้เกินจัดไฟให้จะมีเสียงด้วยนะติ้ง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 
เออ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 
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคนที่ คือเหมือนเขาละครังอ่ะ
เออ
ให้เห็นว่ามันมีทางรถไฟนะ
อืม
อืม
แล้วทำไมไอ้ที่เขาเป็นข่าวอย่างท่องเที่ยวของเราอย่างแม่กลองทำไมเขาเก๊กแต่มันก็เก็บได้ห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเองแข่งกับ
อืม
อะไรนะ
รถไฟอ่ะ
อืม
ตลาดล่มหุบใช่ไหมคะอ่า
เราก็เคยไปยืนไปเที่ยวมันเบียดนิดเดียวเองอะ แต่เขาป้องกันไงเขาก็เอื่อย
อืม เออ
แต่อย่างนี้โหรถบรรทุกนะ
ครับ
รถไฟบรรทุกสินค้านะมันไม่ใช่รถโดยสาร
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเขากดอย่างเดียวเลยเขาต้องส่งของไง
ค่ะใช่
ครับ
แล้วหนักทั้งนั้นเลยครับ
อืมก็เป็นว่าจุดลักผ่านคือจุดที่เราต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนใช้รถใช้ถนน
อืม
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราผ่านขับรถพาแฟนไปเนี่ยแฟนต้องไปดูเลย เราจะขับ
โหเสียเวลาอาจารย์
ไม่แน่รถไฟมาไงจะได้จบ
อะไรจะขนาดนั้น เอออ่ะเวลาหมดอาจารย์ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หาโฆษณาก่อนครับ